อึดอัดอะเคยทำให้ใครเสียน้ำตาไหมทำไมหน้าตาดูถูกขนาดนี้วะ
มันอีกนานเลยกว่าจะ
เรายอมตายเลยดีกว่าก่อนที่จะถูกคนตาย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อิงค่ะ
พัดครับ
เตครับ
ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Mint Hangout นะคะ แล้วก็พวกเรา3คนนะคะ
ครับผม
ครับผม
เราจะมา
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันเพื่อทดสอบว่าพวกเราเนี่ยมี skill ในการ
โกหกใช่ปะใช่โกหกปะ
โป้ปดแล้วกันเพราะโกหกมันดูเป็นนิสัยไม่ดีอ่ะ
อ๋อโอเค
มีความแบบอันเนียนขนาดไหนดีกว่าอย่างนี้
skill การเนียนของพี่เตขนาดไหน
แต่พี่เดาว่าพี่
พี่ว่าพี่ดีมาก
เดาว่าพี่จะชนะเกมนี้
แต่ใครจะไปรู้อิงอาจจะเป็นม้ามืดในเกมนี้ก็ได้
เออพี่ว่าพี่จะชนะเกมนี้
คือบอกตรงฉันไม่เคยเล่นเกมอะไรอย่างนี้แล้วฉันชนะเลยฉันแบบ
พวกเกมอันตระกูล werewolf อะไรใช่ไหมพี่ไม่เคยเล่นได้เลย
เออ
ยิ่งถ้าเราเหลือเราคนแบบไม่กี่ใช่เราเหลือเราไม่กี่คนเงี้ยเราจะแบบสุดท้ายเรายอมเผยตัวมาเองเราแบบยอมอ่ะ
โดนจับได้ตลอด
แบบตายคนแรกปะ
<laughs> คือเราบางทีเราจะยอม
ก็คือถ้า Final Destination ก็คือนั่งคนหน้าสุด
<laughs>
คือไปเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองเล่นเกมกันดีกว่าครับ
อืม ค่ะ
ในหนึ่งอาทิตย์เราจะไปที่นี่แบบถี่แค่ไหนพี่ไปอาทิตย์หนึ่งครั้งเดียว
อืม ของน้องเหรอ มีช่วงหนึ่งไปทุกวันเลย แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ของเตเหรอไม่ได้ไปเลยอ่ะ
เอ้ย
เออจริงๆไม่ได้ไปเลย
โอเค <laughs> เราเคยไปที่นั่นด้วยกันไหม น้องก็ตอบก่อน เคยไป แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ไปด้วยกัน
ใช่เหมือนกันเคยไปบางทีก็ไปกับคนอื่น
ใช่เคยแต่ว่าอาจจะแบบไปพร้อมกันบ้างไม่พร้อมกันบ้าง
อืม
อืมอืมอืม
แต่หลายๆคนน่าจะเคยไปนะ
ก็ต้องเคยไป
อือฮึ
พี่ว่าเตก็เคยไปอิงก็เคยไป
พี่ก็เคยพี่เตก็เคยไปใช่
ก็ยังไปกับพี่อยู่เลย
ใช่ใช่
เออ
เออ เออเออเออ
อึดอัดอะ <laughs> ตาใครอะตาเตแล้วเหรอ
แต่พี่เจแล้ว
ที่นี่เนี่ยเคยทำให้ใครเสียน้ำตาไหม
อ่ะ
โหบ่อยเลย
อืม
บ่อยเลยมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าหนึ่ง
พี่เคยเสียไหมพี่เคยเสียใจที่
ไม่เคยแต่พี่เคยมีปากเสียงที่นี่
ไม่เคย อิงอะ
บ่อย
เสียน้ำตาอืม
ร้อง อืมแต่ไปที่ไหนก็บ่อยเหมือนกันแหละร้อง
<laughs> มันร้องไห้เหรอ
<laughs> ร้องบ่อยร้องเก่ง
เพราะชอบพก ก็คือไม่เคยอืม
เตหมายถึงเตไม่เคยหรือว่า
ใช่แต่ไม่เคยเสียน้ำตาที่นี่
อ๋อพี่ก็ไม่เคย
อ้าว เมื่อกี้พี่บอกเคย
อาจจะมีคนเสียแต่ว่าเราไม่เสีย
เออ
อ๋อ อ๋อ อ่าโอเค โอเค
เราก็คือต้องทายว่าใครที่ไม่มีคำนั้นใช่ไหม
อิง
พี่พัด
เต
<laughs> คนนู้นเลย
เอ้าจริงเหรอมันรู้ได้ไงอะ
เห็นไหม
แต่
ฉันรู้
มันเก่ง
พี่รู้คำตอบว่ามันพี่รู้ว่ามันคือจุฬา
ตั้งแต่คำตอบคำแรกแล้ว
ทำไมอะ
เพราะว่าอิงบอกว่าแต่ก่อนไปเดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้ว
ไม่แต่มันพี่เรื่องคำถามได้ยังไงอะ
ไม่นอกจากหมายถึงสยามก็ได้
เพราะพี่รู้ว่าเป็นสถานที่
อ๋อใครบอกว่าเป็นสถานที่อะ
ก็เขาบอกว่าเป็นหมวดสถานที่
เอาเหรออ๋อโถ่เอ้ยพี่เขาทำไมมึงเก่งจังเลยวะ
เพลงนี้อ่ะพวกเราอ่ะเคยร้องพร้อมกันหรือเปล่า
ร้องแบบเหมือนอ้าปากร้องออกมาพร้อมๆกันอะนะ
เออตอบว่าเคย
เหรอ
เท่าที่จำได้ไม่เคย
แต่ก็ไม่น่าเคยนะ <laughs> เอาไว้คนต่อไปถามเลยเร็วๆมันจบคำตอบนี้ไปแล้ว
ศิลปินที่ร้องเพลงเนี้ยดังไหม
ก็ดังพอตัวอยู่
พี่ใช้คำว่าพลุแล้วกันพลุ
หรอ รู้แตกเลยเหรอ
อันนี้คือคำตอบของเตใช่ปะ
พลุนี่ว่าพลุ
ก็ดังอยู่
เออ
อืม
เอาตอนเตถาม
เพลงนี้เนี่ยเราควรจะเต้นประมาณไหน
อ๋อเออก็มาปะ
อ่า
อ่าแต่น้องเต้นได้ทุกเพลงอยู่แล้ว
น้องจะเต้นยังไงเต้นเต้นลายน้อง
มันก็จะเต้นแบบ
อ่ะเราต้องเต้นดิ
ตามสไตล์น้อง
อ่า
ทุกคนก็จะเต้นตามน้องอย่างนี้แหละ
เออ
อ่ะแล้วพี่เต้นยังไง
ทำไมหน้าตาดูถูกขนาดนี้วะอันนี้คือดูถูกที่ท่วงท่า
นี่คือเต้นท่าอะไรอ่ะ
หรือดูถูกที่บีทการเต้น
ทำไมอ่ะจังหวะหัวใจของพี่บี้เพลงเนี้ย
ดูถูกที่ลายเลยดูถูกอ่ะ
อ่ะ
พี่ว่าคนที่ไม่มีคำตอบเนี้ย
คืออิงแต่ว่าอิงใช่
คืออิง
ไม่ใช่อิงทำไมพี่ถึงคิดว่าน้องอ่ะ
<laughs> พอน้องเต้นเฟเซพอน้องเต้นอย่างนี้ทุกเพลงทุกคน
น้องเอาน้องก็เต้นอีกทุกเพลงอ่ะน้องก็พี่พัด
พี่ว่าน้อง
คือพี่พัดเขาเนียนด้วย
อ่าเอ้ยโอ้ใช่ใช่ใช่แต่พี่พัดบอกว่าเราเคยร้องเพลงนี้ด้วยกันพี่ว่าเราไม่เคยร้องเพลงด้วยกันวะใช่ปะ
เออไม่เคย
ไม่เคยเนอะพี่ก็ไม่เคย
พี่พัดมัวแล้ว
เออว่ะหรือพี่พัดวะคำตอบสุดท้ายคือ
ไม่พี่ตอบอิง
ใคร แต่พี่พัด
เต้ <laughs> เลยฉีกไปเลยเอาใหม่ใหม่อ่ะพี่พัดแล้วกันเออลืมไปเพราะผมรู้สึกว่าเราไม่เคยร้องเพลงด้วยกันเออ
พี่พัดเขาเล่นละครเก่ง
เราเคยร้องเพลงนี้ด้วยกันใช่ไหมพี่
ไม่เคย
อืมไม่เคยไม่เคย
ไม่หรือเตไม่ได้ร้อง
ไม่เคยใช่
อืม
ไม่เคยหรอ
เออไม่เคย
เออไม่เคย
พี่พัดชัวร์หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ้ย
น้องไม่มี
เราเคยร้องเพลงด้วยกันด้วยเหรอเพลงนี้ออกมาใหม่ล่าสุดแล้วมัน
ก็ไม่เคยร้องไง
ใช่แต่พี่บอกว่า
เราไม่เคยร้องเพลงนี้ด้วยกันเนาะแบบที่แบบ ตอนนั้นที่ไปคอนเสิร์ตอิง
ไม่มีเพลงนี้เพลงนี้ยังไม่ออก
ที่แบบที่อิงไปร้องร้านอ่ะไม่ใช่คอนเสิร์ตอิงไปร้องร้านที่
พี่เตเขาไม่ได้ไป
เออเตไม่ไปไง
อืม
อ่ะพี่เตร้องเก่งนี่เพลงนี้เอาไปร้องอ่ะออกรายการแล้วนี่
เดี๋ยวพี่
ดึกดื่นคำคืน
ไม่ใช่คนละเพลงละเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
พี่รู้แต่มีอันเนี้ยหล่อคืออะไร
เอ้ยไม่มี
พี่รู้แค่ว่ามีอันเนี้ย
มันมีทั้งอันนี้คือหล่ออ๋อยังไม่ออกยังไม่ถึงเหรอ
มันอีกนานเลยกว่าจะถึงอันนั้นอะ
พี่รู้แค่ว่ามีอันเนี้ยแค่เนี้ย
แต่รู้แค่ว่ามีอันเนี้ย
เออ
นี่คือ
เออ
มันอีกนานเลย
หล่อ
เคยอยากจะอันนี้คือเคยอยากจะหลอกใครก็
อ่าโอเค
รอใครก็ตามใจ
ตามใจอันเนี้ย
ให้เขาไป
เออ
จำได้อันเนี้ย
หนึ่งสองสาม
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัว อ๋อท่านี้มันคือมาจากอะไรอะ
ก็จังหวะหัวใจพี่บี้
มาจากหัวใจเหรอ
จังหวะหัวใจพี่บี้ไงไม่เคยหรอ
ใช่พี่มันจะถามว่ามันมีตรงนี้จริงๆแต่หัวใจน้องทำยังไงพี่ลืมยังไงน้องหัวใจน้องทำอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่มันไม่ใช่เพลงนี้ไง หัวใจอย่างนี้
เอาอย่างนี้เหรอไม่ใช่อย่างนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่
อ้าวเอา
ก็คือเป็นทีละอัน
โอเค
เออ
อ๋อโอเคอืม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 
<laughs> สายตาเธอหลอกฉันไม่ได้
มายัง
เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจแต่อย่ามาหลอกฉันเลย
จำได้ว่ามีอันเนี้ย
อย่างนี้
อ่ามาโหวตกันดีกว่าว่าเมื่อในเกมเมื่อกี้นะครับใครคือคนที่เล่นเกมเก่งที่สุด
ค่ะ อีกให้พี่พัด
จริงๆอ่ะไม่ใช่ทั้งพี่และอิงคือพวกเราอ่ะคนปกติแต่ว่าเตไม่ได้เลยเตคือแบบ
เต เตให้เต
ใช่
ต่ำกว่ามีนไปเลยไม่มีใครเนียนเลยทั้งแหละเนี่ยเตเนี่ยใช้งานไม่ได้
ไม่เพราะอะไรรู้ไหมไอ้ขอบอกใส่ผลหน่อยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชินกับการที่สมมติถ้าเราจะโกหกแล้วเขาจะแบบมึงกูไม่อย่างเงี้ยเรากลัวโดนอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราไม่ทำมาดีกว่าเรายอมแพ้ออกมาเลยดีกว่าเรายอมตายเลยดีกว่าก่อนที่จะถูกเขาตาหน้าชี้หน้าเข้าใจว่ามึงโกหกอย่างเงี้ย เราก็เลยรีบยอมแพ้ออกมาเองเลยดีกว่า
ก็ปรากฏว่าพี่พัดนะคะที่เนียนที่สุด
ครับ
แล้วใครไม่เนียนเลยมีให้โหวตด้วยไหมคะ
ไม่ต้องโหวตแล้วมั้ง
เอาไม่เป็นไรก็คือคนนี้
คนคงเห็นโอเคครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Mint Magazine Volume 6พวกเราอยู่ใน
volume 6 ใช่ค่ะ คอลัมน์ Mint Hangout ค่ะ
ใช่แล้ว
ครับ
ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก็มีซีรีส์เรื่อง Remember You นะครับสามารถติดตามได้ใน Netflix ครับผม
อืมค่ะอ่ะพี่เตต่อเลยก็ได้เพราะว่าเรื่องเดียวกัน
ครับก็มีซีรีส์เรื่อง Remember You เล่นกับพี่พัฒน์แต่ว่าไม่ได้อ่ะเล่นได้เออ
เล่นด้วยกันเหรอ
ใช่แต่ไม่ค่อยได้เจอกันแต่จะเจอกันที่เวลากินข้าวกลางวันอะไรอย่างงี้
ใช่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  Remember อยู่เรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ใช่ Remember You นะครับเล่นเรื่องเดียวกับพี่พัฒน์แล้วก็ฝากไปกับพวกกระหายเล่ารายการต่างๆใน
อ๋อ
YouTube Channel GMMTV ด้วยครับแล้วก็ฝากเพลงเก็บความรู้สึกเก่งด้วยครับ
อืมค่ะอุ้ยร้องเพลง
อยู่ในโปรเจกต์ Boys Don't Cry ครับ
สำหรับอิงค่ะก็ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยค่ะตอนนี้มีซิงเกิลใหม่นะคะถ้าตอนที่นี้ออกก็น่าจะปล่อยแล้วแหละค่ะก็ยังไงฝากติดตามด้วยติดตามได้ที่ YouTube Channel Box Music ค่ะหรือว่า Instagram อิงก็ได้ค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
เราอะสามารถเจอตัวคนคนนี้ได้ง่ายหรือยากแค่ไหน
อืม
อ่ะพี่ตอบก่อน
สำหรับพี่ก็คือยาก
สำหรับน้องก็คือไม่ยากไม่ง่าย
มึงต้องไม่มี ไม่มีคำนั้นแน่นอน
แล้วทำไมเราจับได้แล้วอ่ะ
เล่นเกมนี้ไม่ได้อะ
ไม่มีคำตอบแน่เลย
ไม่ชอบเล่นเกมแบบนี้แล้วก็ต้องได้เป็นคนที่ได้อย่างนี้ตลอดเลยเล่นเกม werewolf กูก็ได้เป็น wolf เล่นเกมนี้กูก็ได้ไม่มี
นี่คือจบแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะจะตอบว่าอะไรอะ
คำถามแรกคือจบเลิกเลยเหรอ
เออ ขอคิดก่อน
เป็นอะไรวะ
มา
คิดก่อน